ไม่ได้ครับ แมงหมอเยอะ แมงหวี่เยอะมากเนเน่สั่งอะไรเหรอคะ
สั่ง มะเฟืองครับ
มาเฟิร์นไปเก็บเอฟสั่งข้าวนะคะ
สั่งจากห้องห้องน้ำตรงนู้น พ่อเก็บมาให้
เนเน่สั่งผัดกะเพราสั่งข้าวผัดหมูแม่ มามาสั่งอะไรอะ
แม่สั่งคะน้า
แม่สั่งนะคะ
คณะหมูกรอบ
พ่อสั่งอะไรอะ
มาม่าสั่งคะน้าหมูกรอบ
พ่อมาสั่งกี้ พ่อสั่งเซ่
คุณหมอมาสั่งคะน้าหมูกรอบ
อือฮึ
มันอยู่แฉกหนึ่งที่มันเน่าอ่ะ แฉกเนี้ยแหละที่มันอ่อนที่สุดอ่ะแฉกเนี้ย
เอามา
ดูข้างหน้าสิแฉก
ไม่ลึกเลย
กลิ่นก็หอมด้วย แต่เขาได้กลิ่นกันก่อนนะ
หมู
ไอ้กลิ่นอันเนี้ยหอม
ไม่ใช่ไลฟ์แต่เฟรนนะคะ
ดมสิหอม
เจะอู้อยู่เนี่ยเจะอู้อยู่เขาค้อ
อืม
หืม
เจะอู้อยู่เขา
นะ
เอาเจะอู้กำลังพาไปเที่ยว
ร้อน
นี่ เอาฟังนี่ เอาฟังมา อืม
อืม
พอแล้วน้ำมะเฟืองมันร้อนให้ไปเก็บ
หนึ่ง สาม ไม่กินข้าวกับปลาไม่เสร็จ เดี๋ยวเรากินดูนะ ทำลึกๆ นี่ก็คือ ที่เราตรงไหนตรงนู้นนะคะเห็นไหม
เดี๋ยวนี่ นั่งลงนะ
ลุยมองไม่เห็นแล้วค่ะ
แต่เล่ได้สีเขียวธรรมชาติ ผมไม่ได้สีแดง
พ่อมันน้ำตรงนี้ขุ่นยังไงอะ
เฮ้ยพ่อน้ำน้ำนี่
ไปนะ
ก็มันหนาวอะ
นี่ไม่สำหรับไม่สำหรับที่รองอ่ะ ไม่ไม่สำหรับที่รอง
เขาค้อตรงไหนเนี่ย
เขาค้อไงโรงไฟฟ้านั่นไง ที่ที่เอ็มโก กว่าจะไม่เป็นอะไรแล้ว
ถ้าอยากให้รีวิวที่ไหนอีกก็คอมเมนต์ได้นะ เป็นที่หน้าหน้าเป็นการส่วนตัว
โครงการพลังโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่เขาค้อ สังหารใหญ่เลยอ่ะอยู่ตรงไหนไม่รู้นะ เสิร์ชดู แล้วของเพราะลมมันจะเยอะ
อี พี สาม
ตอนหน้า
ของ
หน้าร้อนลมโคตรแรง
อยู่อะ
น้ำดาดาอยู่นี่
อืม
โรงไฟฟ้าพลังงานลม
น้ำดาดาอยู่นี่ ของนี่เป็นสีธรรมชาติ
เดี๋ยวไปดูแล้ว
หมอป๋า ส่วนมีสีแดงเหมือนดาดา
จะไปเที่ยวมั้ยล่ะ หาเลย สังหารแบบใหญ่มาก
อ๋อกินน้ำจะหมดแก้วแล้ว
อืมกินน้ำจะหมดแล้ว
ไม่เติมน้ำ
ดี
ต้องสู้ ชู อ่อน
อ้าวน้ำไม่หยุดแล้ว
ก็วิเทมหมดแล้วเนี่ย เป็นเรื่องพวกนี้ เออ เดี๋ยวไปพบกับ อี พี สี่ได้เลยนะคะ